It is my honor and destiny to protect.
ฉันไม่รู้อะแต่ฉันจะเล่นให้ดีที่สุด
เราก็จะพยายามดึงให้โดนแล้วกัน
อย่าให้เสียชื่อแคลรี่
ใช่ เราก็จะไม่ให้เสียชื่อคนที่เล่นแท้งขึ้นคอน อดีตคนเล่น support ขึ้นคอน
อดีตเหรอ
ใช่ เคยขึ้นคอนอยู่ครั้งเดียวอะ เล่นใน support เนี่ย เล่นเทน เทน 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 จนขึ้น support เปลี่ยนตัวบ้างอยู่ แต่เล่นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มีแต่ tank support อย่างเงี้ย ขึ้นไปได้ไงยังงงตัวเองอยู่เลย ใช่อะไรนะ มี damage ไงต้องหวังพึ่งทีมอย่างเดียว
ให้ mage แบกละกันเนาะ
ไอ้ดูดีจุด
ให้แบบ mage แบกละกัน
เฮ้ยนะ ราชาลำทั้งวัน
เอ้ย
ชื่อ
แอบตึงอยู่นะเกมเนี้ย
ใช่ทั้งฝั่งเราฝั่งเรา ฟ็อกฝั่งเราอ่ะ skin อย่างแจ่มดูฝั่งเขาดีครับ โอ้โหฝั่งเลยอ่ะ
ดังเดิม <laughs> สายเติม
ของเราโห
คิดว่าเขาคงประมาทเราแล้วแหละ
ระวังฉลามกัดละกันไหนก็พวกนี้ละเราออกล้างแล้วกันนะ
งั้นขอออกดูดเลือดก่อนละกัน
Change is imperceptible.
อยากได้ล้างหรือเพิ่มเลือดอะเดี๋ยวออกให้
ขอเพิ่มเลือดดีกว่า ล้าง
เพิ่มเลือดใช่ไหม
ล้างเราไม่น่าจะโดนอะไรเยอะ
น่าจะใช่เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมคุณถึงมาอยู่ล่าง
ไม่เราอยู่ล่างถูกแล้ว
ไม่ทำไมมันมาอยู่ล่างไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อหยานเหรอมันมาผิดป่ะ
ไม่ไอ้ตัวใช่แบ่งกันผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเราใจเย็นกระโดดเข้าไปในป้อมเลยเออ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน
ฉลามมาหนีไปโอ้ใจเย็นลูกพี่
ถอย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 
ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่นี่ใจเย็น
อุ้ยไม่ดึงมาวะ
ไปสั้นไป
ไม่ดึงมาวะ
อ่า
ใจเย็นดิใจเย็น
ฉลามไปยัง
อุ้ย นี่นี่อีหยานอีหยานมาอีหยานมา
ฉลามยังไม่ไป เฮ้ย
อุ้ย
นิดเดียว
อะไรเนี่ย
กะจะดึงป้อมป้อมเลย
ธีมสีฟ้า
ดูจังหวะ
ธีมสีฟ้ามาก
นะ
มีเลือดให้เราปะ
ไม่มีอ่ะโดน ของเรา flicker มา ไม่งั้นเสียฉลามกลับไปเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ย first blood
ตัวที่กูจะพึ่งพาไปก่อนเพื่อนเลย
<laughs> mage เหรอ
Brightly.
อุ้ย
นาคอสอะดิ ป่าไปก่อนเพื่อนเลยป่า
อุ้ยอุ้ยมันแรงว่ะ
อุ้ยอะไรมาแล้วโจ๊กเกอร์มาแล้ว
อุ้ยมันแรงว่ะ
เดี๋ยวกลับไปเพิ่มมือแป๊บ
อุ้ยแรงมากอุ้ย
ถอยมานะถอยมานะ นะ
ไม่มีเลือดว่ะ
ติดเรียกมันแต่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
อืม
กลับไปเพิ่มเลือดก่อนก็ได้เถอะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรออีก
โอเค ฝากด้วยนะ
Never leave. I'll protect you.
เนี่ยเราจะซื้อ skin
โอ้ฉลามยังดู
อยากซื้อ skin ไวโอตัวนี้นะแต่ว่า <laughs> ไม่ไหวอ่ะมันแรงมันแรง skin แรงเกิน
I was never here.
ใช่เราก็กลับเฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยถอยดิ
ไม่ใช่ เรามีข่าวดีจะบอก
ว่า
อัพ skill ผิด เรายังไม่มี ulti
แล้ว
Teach a man to
แล้ว
เลเวลสี่แล้วไงยังไม่ได้ ulti เลย
ซื้อผิดเหรอ
ข่าวดีไหมล่ะ ใช่ข่าวดีไหมล่ะ
เธออย่าเรียกว่าเป็นข่าวดีดิอย่าพูดให้เราสบายใจได้ปะ
not seen.
อุ้ย
รีบไงรีบกดอัพไงเมื่อกี้หายแล้ว
อุ้ยไม่ถึงเธอไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ยังสบายอีกพออุ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวเลือดจะหมดเลือดจะหมด
เกอร์ flicker มันมี flicker
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
นี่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 กลับไปเดินเราลอง
I'll never
เธอไหวไหมเรากลับด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
ไหนๆก็ไปแล้ว เมดมันมา
<laughs> ไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละไม่ต้องอยู่หรอก <laughs> อยู่ทำไม
เมดมันมาแล้วไง อ้าวเอาคืนแล้วอ่ะ
Change is
ตาฟ้าคุณลุ่มละเอาลุ่มละ
เดี๋ยวนะ carry ยังไม่มีตังค์เลยจ้า <laughs> carry ยังไม่มีตังค์เลยจ้า
อ่ะ เอาทำไม ดูไปแซ่อีพอ
รอ carry ก่อนได้ไหมอ่ะ
ดูไปแซ่อีพอโอ้ยกด skill ผิดตัว กด skill ผิดตัว ว้ายตายแล้วตาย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 อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
กว่าจะมาได้น้องหมี เมดกูกว่าจะมาได้น้องเมด อือมาได้ หาย ไม่เป็นไรเราได้เพิ่มเลือดมาแล้วจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย
I was never
เราอยากจะบอกว่า
เกี้ยงสวย
เกือบเกือบไม่รอดเราเมื่อกี้บอกเลย <laughs> เมื่อกี้เราเกือบไม่รอด
เหมือนกัน เอาดินาคอสเอาดินาคอสนาคอสเอาดินาคอส
ขอหาตังค์ก่อน
เออ
ขอหาตังค์ก่อนแป๊บนึง
ตาย โดนไม่โดน แปลกๆนี่นะสอดๆไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย
อย่า อย่าเพิ่งตาย
เกือบแล้วแหละ เกือบแล้วแหละขอก่อน
ปลาไม่ใช่เมดรีบลงมาเมด
มันได้ยินที่เธอพูดไหมล่ะ
โอ้ย
ขอกลับไปฟื้นฟูก่อนไม่ไหวละ
ไม่บอกมันเลย
Like rivers
นี่มันใช้พลังจิต
เรารู้สึกว่า carry ทางนั้นแรงอยู่นะเอาดี
แรงดีโจ๊กเกอร์มันแรง ตัวเมนเราเมื่อก่อน
ๆเรายังเล่นไม่เป็นเลยอะ
ติดเรียง มันปรับใหม่เราก็เล่นไม่เป็นแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเดิม
Him for a day. Teach man to fish and feed him for a
ใครมาวะ
เธอเธอเธอเยอะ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 
โดนโดนอันนี้โดนอันนี้ โดนแล้ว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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยฉลามมาฉลามมาถอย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  เพียบเลยเพียบเลยหนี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 
ไม่ไหวไม่ไหว
แกนิดเดียว นิดเดียว
อุ๊ยเลิศ เลิศมาก
โอ้ เบสกับแครี่มันแรงเนาะต่อ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่โดน
เมียดมาเมียดมา
ดึงไม่โดนเลยเนี่ย ดึงไม่เคยโดนเลยเมื่อกี้ เอ๊ะมามา
skin เธอสวยนะเอาดี
แครี่ครับ ไอตัวหมีน้ำแข็งเนี่ยนะ
ๆอืม skin สวยนะ
skin สวยแต่คนเล่นแบบเป็น เล่นเป็นอยู่แต่ดึงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ มือไม่ขึ้นวันนี้มือไม่ขึ้น
อุ้ยอ่าฉันทักมาว่ะ
อ้าวชิบหายละ
อุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรง
ถอย
อุ้ย
ถอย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 
อุ้ย
ไปถอยไป
อุ้ยไม่ถึง <laughs> ถอย
มันอมตะ
ถอยถอยถอย
มันมันอมตะ
ถอยมาทางนี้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  ขอหาตังค์ก่อนแป๊บนึงไม่มีตังค์
เมื่อกี้มันอมตะ skill สองมันกันกายภาพ
เฮีย น่ากลัวมาก <laughs> เฮียเกือบไม่รอดเธอไปเอาเลือดก่อนไหมไปพากลับไปเอาเลือดก่อนไป
ฉลามมาฉลามมาฉลามมา เห็นอยู่ไหมครับ
ไปเอาเลือดไปเอาเลือด ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตังค์เอาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อน ฉันรอเธอดึงอ่ะแล้วฉันจะเข้าไปบวก
ดึงไม่เคยโดนเลย นี่มือมันไม่แม่น
ไม่ประเด็นคือเอามาข่มเขาเหรอ
ใช่แล้วมาข่มไว้ก่อนไง
น่ากลัวมาก
เขาไม่ได้ตัวพิ้วไงดึงไม่โดน ขนาดยืนนิ่งๆไงดึงไม่โดนเลย
For a day. Offไปแล้ว Man to fish and feed him for a lifetime.
เฮ้ยอลิสอลิสรอดได้ไงวะ
เฮ้ย
อืมอลิสอลิส
ดึงไม่โดนแล้วโว้ย เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ ต้องมาใหม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยานมายานมา
โดนแล้ว โดนแล้วอันนี้ตัวนึง อี กูจะโดนได้แต่ละตัว
หุยไม่ถึงไม่ถึง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อ้าวไม่โดน มันจะเดินเข้าป้อมภาษาดึงนานหน้าไป
ไม่ต้องห่วง
โอ้ยเจ็บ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 
ขอเลือดหน่อยมีเลือดปะเออ
มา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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เลิกก่อนเลิกก่อน ต่อเลยไหมคลิปมาแล้วนะ
ได้
นี่โดนไปดิ
ถอยก่อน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 
อย่ายุ่ง
ขอหาตังค์แป๊บนึงขอ
เอา แล้วนะ
ขอหาตังค์แป๊บนึงไม่มีตังค์ขอหาตังค์แป๊บนึง
ป่ามันจะเอาแล้ว
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
ออฟมันจะเอาอ่ะ
เอาตังค์ก่อนถอยถอย
ออฟมันดังโล่เลยออฟอ่ะ
ออฟดูหิวอะเหี้ย เห็นปะโดนดึงแล้วน่ะ
ออฟมันหิวอยู่
หาตังค์ก่อนที่ไม่มีตังค์
โดนอันนี้ ออฟมันเข้าอย่างเดียวเลยอ่ะเราก็ต้องเข้าตามมันอ่ะ
เธอไม่ได้จะมาตลอดแบบนี้ไม่ได้ไม่มีเลือด
เอ้าฉลามโดนเฉย
ถอยดิไม่รอดหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ เธอถอยก่อนเธอดูเรื่องกันหน่อย
เออถอยอยู่แป๊บนึง ขอหาเงิน
บอกแล้วเพื่อนมันเข้าอย่างเดียวเลย
หาเงินก่อนหาเงินก่อน หาเงินก่อนหาเงินก่อนหาเงินก่อน เอา Dragon Slayer
ไหนดูดิ ไหนดูดิเอาเอาแล้วนาคอสเข้าไปแล้ว เอา ใส่กันนัว
Dragon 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 Dragon
เลยทีนี้เอาเหลือแค่สองคนก็ใส่กันนัวแล้ว
เอา Dragon Slayer Dragon Slayer
ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก
เอา Abyssal Dragon เฮ้ยเอา Abyssal Dragon ก่อน เอา Abyssal Dragon เอา
พี่อย่ารอดมัน
อย่ารอมันมาได้สูกูกำลังเอาอยู่เด้ เอา
นาคอสนาคอสตัวเทพครับนาคอสตัวเทพครับโดนฉลามงับตูดครับผม
แล้วคืองงมาก ปัง
นาคอสโดนชัตดาวน์ไปแล้ว
เอาเอาเขาสองคนไหวบ่เธอเอา
ไหวรถแทงหู โอ้ยกูตายอยู่แล้วมึงก็วิ่งมาช่วยยี่หาย
เฮ้ยเฮ้ยสจวตอยู่บนสจวตอยู่เอ้ยอยู่ล่างอยู่ล่างพูดผิด
เดี๋ยวเรามาเอาเลือดกัน โอ้ย
สจวต
ไม่ทันแล้ว ด้านล่างดีกว่า
I was never here.
มาเราดึงมาให้
เอามาเลย
ได้รีบได้รีบ
อุ๊ย
เอ้ยตายแล้ว
ยิงผิดตัวยิงผิดตัวโทษที อุ๊ย
ไปถอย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 
อุ๊ยถอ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 ย
ไปตัวไปตัว มาแม่นอะไรตอนนี้แม่นตอนเลือดไม่มีเนี่ยนะ
อืมเอาสิมีเลือดให้ไหมเพื่อนถอยก่อน
อ๋อเข้าใจ
ถอยก่อน
เอ้าโดนอีกแล้ว มันแม่นตอนไม่มีเลือดแทงให้โอ้
อุ๊ย
โดนอีกแล้ว มาแม่นอะไรตอนนี้
อะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่
อลิสไอ้เงินเดี๋ยวเราอลิสมา
อะไรพี่
โอ้โห ตัวติดอะ
อะไรพี่ สจวตเดี๋ยวนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนอลิสแล้วโดนอลิสแล้วโดนอลิสแล้วตีป้อมตีป้อมตีป้อมเลย
เอาไปกดตีอยู่ตีอยู่ โอเค
โอ้ มาแม่นตอนสุดท้าย โอ้
สุดยอด
บอกแล้วเอามาคุม
ไม่คิดไม่คิด
เรื่องเหลืออยู่สามหลอดโอ้
โอ้โหสุดยอด อุ้ย เอ็ม วี พี ด้วยเป็นไงล่ะ
สี่ตัวติดอะ แน่อยู่แล้วดูด้วยใครซับให้
Across thousands of worlds, my promise holds true.
เออไม่คิดไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
น่าจะได้แต้มจากช่วงสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแคปหน้าจอน้องไว้ก่อน
มันก็มายืนอยู่ใกล้ๆเรายืนติดๆกันเนาะ
อืม เดี๋ยวฉันฉันแคปเอาไปลงคลิปก่อน
ช่วงสุดท้ายไฮไลท์เลย
ชอบมาก